เขาว่ากันว่าวิตามินซีสามารถป้องกันหวัดหรือรักษาไข้หวัดได้นั้นเป็นจริงหรือไม่ วันนี้
เภสัชกรหญิง
นันทพร เล็กพิทยา หัวหน้างานเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรม คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล จะมาให้ความรู้คำแนะนำกันครับ
ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงหรือมีการระบาดของไข้หวัดหรือไวรัสต่างๆ หลายท่านมักหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ เรามักได้ยินกันว่าวิตามินซีสามารถป้องกันหวัดได้ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัย พร้อมวิธีปฏิบัติตัวเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันอย่างถูกต้องและปลอดภัยกันค่ะ วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญนะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งทำหน้าที่ในการจัดการกับเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย การกินวิตามินซีในขนาดที่เหมาะสมและเป็นประจำ จะสามารถลดระยะเวลาการเป็นโรคหวัดได้ แปดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะ เช่นอาการเจ็บคอ ไอ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลายงานวิจัยสรุปตรงกันว่าวิตามินซีไม่สามารถป้องกันและลดความรุนแรงของโรคได้สำหรับผู้ที่มีวิตามินซีเพียงพอแล้วนะคะ แต่อาจจะมีประโยชน์ในคนไข้บางกลุ่มค่ะ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการพร่องวิตามินซี เช่น ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่สูบบุหรี่เรื้อรังค่ะ ในผู้ใหญ่ทั่วไปนะคะ ขนาดวิตามินซีที่แนะนำต่อวันคือ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะ แต่ไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง หรือท้องเสียได้ค่ะ นอกจากวิตามินซีแล้วนะคะ การเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยการปรับวิถีชีวิตเพื่อพิชิตสุขภาพดีค่ะ หนึ่ง การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ สอง การออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เช่น เดินเร็ว สามสิบ นาที สาม การรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เช่น วิตามิน เอ อี สังกะสี และโปรตีน สี่ การล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า เพื่อป้องกันการติดเชื้อและหลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ เพราะว่าความเครียดเรื้อรังจะทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงค่ะ การกินวิตามินซีไม่ใช่วิธีการป้องกันหวัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ต้องควบคู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสม ที่จะทำให้ร่างกายสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ วิตามินซีไม่ใช่ยาอายุวัฒนะค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ เริ่มต้นที่เราค่ะ